มาตำมาสาย มาทำบุญยิ่งทำยิ่งรวยนะครับยิ่งรวยยิ่งสวยนะครับอยู่ตรงนี้ส้มตำนะครับ เอานะครับทีมงานของ คุณครูดมนะครับคุณแม่ถนอมมาอย่างนี้ยำ หมดแล้วใช่ไหมใครอยากจำไม่เพิ่งสิ จะเพิ่งขายขนมต่อเพราะว่าคุณกรุงเทพจะไม่มาเลยค่อยๆนะครับค่อยๆ พวกเราค่อยๆกันนะครับอย่าเพิ่งไปหมดนะครับอีก500กว่าชีวิตกำลังจะมาแล้วถึงสระบุรีแล้วนะครับอย่าเพิ่งหมดนะครับอย่าเพิ่งหมด เดี๋ยวพด หมดไปแล้วอย่าเพิ่งหมดนะครับพี่น้องยังมีอีก500กว่าชีวิต อย่าเพิ่งหมดนะครับ โกสุกเสียงแหบไปแล้วนะครับอย่าเพิ่งห่อ บอกว่าจะเพิ่งหมดเก็บไปก่อน เดี๋ยวคนไม่ได้กินนะครับกรุงเทพได้จะกิน แบ่งไว้แล้วแบ่งไว้นะแบ่งไว้นะครับแบ่งไว้ นะครับผมจะเดินไปทางโน้นแล้วนะครับ มาแล้วนะครับตะกี้เสียงหวีดไปเลย นะครับตรงนี้ผมมายืนกับขนมครกชาววังนะครับ ขนมครกโบราณนะครับ ทุกปีนะครับถ้าไม่มีขนมครกโบราณก็จะไม่มีที่สีมิ่งจะไม่มีที่วัดใหญ่จะไม่มีที่หนองสโหนมาทุกปีนะครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้มากี่หม้อครับเนี่ย โอ้10 กว่าหม้อ100 กว่าโลนะครับอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้100 กว่าโลตำเพื่อวัดนะครับไม่ตำเพื่อชาติตำเพื่อวัด วันนี้10 กว่าครกตำเพื่อวัดนะครับอสม คนสั่งว่าสั่งไปจุดประโยชน์นะครับวันนี้ผู้ใหญ่ทีมอะไรลาบหมูลาบบุกลาบใหม่อีกแล้วนะครับลาบใหม่มาตรงนี้เลยเราแจกกันทุกคนนะครับเราแจกกันทุกคนลาบกันสดๆที่แหละมาครับ มาทานกันเรากินกันสดๆที่แหละเจ๊ทิพย์กี่ครกแล้ว เจ๊ทิพย์100 กว่าครกแล้วนะครับตำเข้าไป ตำเข้าไปนะครับเราช่องก็จะหมดแล้วนะครับ น้องเจตัวนี้พี่แม่แจกให้หมด นะครับแจกให้หมดเลยนะครับ รวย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 ยิ่งแจกยิ่งรวยนะครับยิ่งแจกยิ่งรวย มาที่นี่นะครับมาที่นี่ข้าวโพดคั่วอร่อยไหมลองชิมหน่อยสิครับโอ้โห อร่อยมาก ข้าวโพดคั่วตัวนี้อยู่นี่นะครับอยู่นี่ <laughs> ไม่ทันนะครับตัวนี้ไม่ทัน นะครับข้าวโพดคั่วไม่ทันมาตรงนี้ได้เลยนะครับมาตรงนี้ได้เลย นะครับ ตอนนี้น้ำอะไรครับเนี่ย โอเลี้ยง รอต้องใส่ไปด้วย แจกใคร สวัสดีคุณพี่โอ้สวัสดีครับครับ เอาที่ไข่อะไรไข่อะไรครับคุณพี่เนี่ยโอ้โห ไข่ระเบิดไข่ระเบิดอยู่ตรงนี้เด้อมาตรงนี้เลยครับแจกให้หมดแจกให้หมดตอนนี้ครับคนทองหมดหรือยัง หมด
มันกระทะเดือด
กระทะเดือดจะเข้าไปอะค่ะ
เคยเห็นเขาออกทีวีเอามือ
เอาเร็วโจเครื่องเจ็บแล้ว โจ้งไม่ต้องตัดนะโจ้งอย่าไปตัดใส่ถุงใส่กระทะเลย
มีน้ำไม่มีน้ำแล้ว น้ำ ยังไง เนี่ย ตอนนี้เป็นไงครับทีมงานอสม พี่น้องคนที่ใส่เสื้อผ้าขาวไทยเบิ้งนะครับ เตรียมตัวไปถือ ธงหน่อยจริงๆแจกเห็นเห็นนะครับเราแจกกันให้เห็นแจกกันจะๆนะครับให้พ่อแม่รู้ด้วยว่ามาวัดศรีมิ่งมงคลวรารามแล้วไม่ผิดหวังจริงๆนะครับไม่ผิดหวังจริงๆนะครับโดยเฉพาะสวัสดีค่ะโอ้ สวัสดี กราบนมัสการพระเดชพระคุณ ร้านนะครับที่มาตรงนี้นะครับ นี้มาตรงนี้นะครับ นะครับสวัสดีนี่ทีมงานอสม ทำส้มตำมาแล้วก็100 กว่าโลครับอาจารย์ เกือบ100 โล อันนี้ก็เอายำมาด้วยครับแล้วก็น้ำครับน้ำประมาณ200 กว่าขวดครับ200 กว่าขวดนะครับ ไม่ได้มีไม่ดีนะครับ ได้ไหมครับอาจารย์ นี่ครับนี่ก็หมดไปแล้วครับไม่เหลือ อันนี้ โอ้ ชุดนี้มา ถ้าตอบใจครับอาจารย์ จะเอาให้ยังไงครับโอ้โห
ที่ไหนคะที่ไหน ตอนนี้ปัจจุบัน ไหนคะ
ช่างบังช่างแล้วช่างบังช่าง
หมดเลย <laughs> แจกเฉพาะตรงนี้
นี่ครับ
ถ่ายแล้ว
ตรงไปยังพระอาจารย์ พระอาจารย์คุยผมบอกว่าตรงนี้ไม่มีข้าวกินเลยนะ นะครับตอนนี้ ถ่ายรูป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  ขอบคุณครับอาจารย์หัวหน้าก็จะดีนะครับที่ทำที่มานะครับ ผมเรียกเพื่อนนะครับตรงนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อไม่ได้ฉันเลย
มาคุยกันหน่อยมาคุยกันหน่อยไอ้บ้านก็ฝากลาบก็ไม่ได้กินลูกโรดก็มี
อาจารย์ผู้สอนเราเป็นการเรา มาจากนี้มาจากนี้นี้ เดี๋ยวพ่อแม่บอกให้เดี๋ยวลูกจัดการให้นะครับ อย่างนี้ มีแล้วรวย มีแล้วรวย หมด เดี๋ยวเดินมาเลยบอกให้เดี๋ยวจัดการให้ เพราะว่า
หนึ่งสองสาม
ขอให้เรารวยนะครับขอให้รวยนะครับ ว่าไม่ได้ไม่ใช่ เป็นที่นะครับผม อันนี้ผัดไทย ผัดไทยครับผัดไทย มาแบ่งข้างหน้าเลยมาแบ่งกัน รู้ ผัดไทยครับผัดไทยนะผมไม่เคยรู้นะครับ
เอาแต่ต้องเป็นหมุนนะ เอาหนึ่งสองสาม โอเคครับ
โทษนะคะฝากถ่ายกล้องทางนี้ได้ไหม ถ่ายไม่เป็น
นู่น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 
ถ่ายไม่เป็น
มาดิมาดิมาดิ
หนึ่ง สอง
ครบยังครับ
หนึ่งสองสาม
เริ่มนะครับ
อาจารย์ ทีมงานนะครับที่นี้ เป็น โทรศัพท์ไปโทรศัพท์มา เอาไปครับ นะครับ สาธุสาธุให้รวยนะครับสาธุ สาธุขอให้รวยนะครับ นะครับสาธุรวยนะครับรวยนะครับ ขอให้รวยนะครับ อ๋อขนมที่เขาที่มาเยอะเลย เยอะ ปัจจัยครับตรงนี้ครับ คุณ เทียนนะเดี๋ยวพี่ใหญ่พาไป สาธุนะครับให้รวยๆนะครับ นะครับนี่พระอาจารย์ มาทอดเองเลยนะ ให้รวยๆด้วยนะครับขายปลาได้เป็นล้าน ได้ไม่ได้
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ทีมงานไทยบ้าง อาจารย์ขอตะหลิวหน่อยนะขอ เดี๋ยวผมใส่รู้หรือไม่ ผมใส่
ถึงกับชิงกันแล้วมั้งเนี่ย
พระอาจารย์ครับอยู่นู่นอีกร้านหนึ่ง ผัดไทยโบราณพระอาจารย์หมดแล้วมั้งมาเยือนผู้อื่นสวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีอาจารย์มาเยี่ยมเยียน เดี๋ยว นี่ครับอาจารย์ครับผัดไทยโบราณ ครับครับ
หมดไหมเนี่ยหมดไม่หมดหรอก มันติดป้าย
ไม่เป็นไร
เห็น
วินัยถวายพระสงฆ์
หมดแต่ไม่เห็นชื่อร้านไง
สาธุสาธุ
นะครับ
ขอกล้องหน่อย
ขอแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง
ยายไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเราจะได้เฮง